มีงานให้ทำไหมคะ
ปริญญาไม่มีนะคะ
ไม่เคยได้ยินอ่ะ
อืม
ติ๊กต็อกกำลังดัง
ดังมากตอนเนี้ย
เหรอ
หนูกับพี่ด้าใครสวยกว่ากันแม่นาตาชาถาม
ไม่น่าถาม
ใครถามนะ
นาตาชา
ว่า
ลืมไปบ้านนาตาบ้านนาตาชาไม่น่าจะมี
กระจก
อืม อ๋อ นาตาชาเหมือนใคร นะคะ ด้านอนบ้านแม่เอ็มหรออืม
แม่แม่หรูมากเลยอะ
บ้านแม่หรูมากเลยนะคะ แม่เอ็มได้เจอขนมไหมคะยังไม่ได้เจอนางเลยอ่ะ
วันนี้ลูกสาวหวานเนาะ
อร่อยปะ
วันนี้ลูกลูกลูกขนมหวานเนาะหวานแบบเป็นขนมไทยเวอร์
มันเป็น มันเป็นขนมมันเป็นมันฝรั่งที่แบบหั่นมาจากมันฝรั่งจริงๆอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เอ้า
แล้วไม่ใช่ใช่ไหม
ที่เรากินอ่ะ
ใช่เหมือนกัน
หรอแต่มันผสมแป้งนะ
อืม
อ้าว
รู้ดี
ถูกปะ ใช่ไหม
พูดเหมือนพูดเป็นแบบเป็นแฟกต์กันเมื่อกี้ สรุปเป็นคำถามแบบว่าใช่หรือเปล่า
เออไม่ใช่ ใช่ไหม หมูฮ้องรสชาติยังไงคะ
อร่อยนัว
อยากให้ลองเปิดใจทุกคนหนึ่งกล่องสองร้อยหกสิบบาทนะคะ
ไม่มีแป้งไม่มีแป้ง
หรอแม่เอ็มถามว่าอร่อยเมื่อวานกินโอมากาเสะอร่อยไหม ใครอ่ะ ซานซานชัยกูวอน
อีปลอมตัวมาเปล่า
ใคร
<laughs> อีปลอม
ใครอ่ะอุ๊ย ใครอ่ะ
ใครอ่ะมีความลับ
ก็แม่ลง story ไง
อ๋อ เธอเป็นใคร
จับฉันมาทำไม
ซันซัน อยากให้รักนี้หัวใจมีครีบ
แม่เอ็มวันที่สิบอยู่บ้าน
ยืนยันมากเรื่องได้เท่านั้น
แม่เอ็มวันที่สิบอยู่บ้านไหมคะใครถามว่าใครเนี่ย
เนี่ยวันที่สิบอยู่บ้านไหมคะ
ถึงก่อน
วันที่สิบเราไปไหนอ่ะ
แต่พรุ่ง วันที่สิบเราไป something เหมือนมี something
อ๋อ วันที่สิบถ่ายคอนเทนต์ คุณแพงมีหนุ่มช่องสามมาจีบบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
จีบแม่เอ็มวันนี้ก็วันนี้ก็จีบแม่เอ็มอยู่นะ
อืม
มีก็ไม่บอกหรอก
อืม มีแต่ผู้ชายมาจีบฉันบอกเลย
เออ
เวลาเมนด้าไปกองเขาถามถึงแม่เอ็มไม่มาเหรอ พรุ่งนี้แม่เอ็มไปเชียร์มันไม่ได้ไปนะครับพรุ่งนี้กลับเลยพรุ่งนี้มีงานกับวีนานะคะทุกคน ขนมจะเป็นดาราสาวตามรอยด้าไหมคะ
สุด
ได้อยู่ เป็น เอฟ ซี ตัวยงวีนากับดาด้าค่ะแม่เอ็ม
อุ๊ย
อ๋อขอบคุณนะคะ
ช่องหลายสีกับช่องสามช่องช่องน้อยสีนะ
อาเมนด้า
ปะกันเลย
แล้วหนูเอาของเข้าไปฝากได้วันไหนบ้างอะคะ
อะไรอ่ะ
หนูจะเอาอะไรไปฝากลูกไปฝากแม่หรือฝากใคร
กลัวแล้วนะ
อืม แม่ขอคอนเทนต์สามเงือก ด้าวีวีจ่าเอ็ม ฉันน่ะเป็นเงือก คอนเทนต์เงือกอ่ะฉันมาก่อนนะ
ต้นตระกูล ต้นตระกูลเงือกเหรอ
อืม
แม่แม่ กล้า
ฉันมาก่อนเธอจ้ะ
จริงปะเนี่ยไหนไหนรูป
จริง
รูปที่อยู่บนสระน้ำอ่ะ
ฉันมาก่อนเธอ
อ๋อใช่เพราะแม่ใช้ถ่ายถ่าย
ไม่ใช่ ก่อนหน้านั้นเนี่ย
สามสี่ปีเลยนะ
หรอ
อืม คอแห้งเนาะ
ก็คอมันแห
โอ้ยกิ้นชาเพื่อสุขภาพเหรอ
งคงได้มันมัวแต่นอนร้องไห้
ชาร้อนเหรอ เปรี้ยวปากครับไม่เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก
แม่หนูชงเข้มไปเหรอ
มันไม่เย็นอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่กล้วยค่ะอันนี้นะไม่เตย แม่เอ็มเล่นเป็นอควาแมนเท่านั้น พี่ด้าสแกนอย่างมากได้ขึ้นเป็นนางเอกแล้ว ปีหน้าสามเรื่องจากนางเอกบอกเลย อยากเจอแมนด้าตัวจริงเจอได้ที่ไหนอะ แม่อยู่ในหนองน้ำส่วนด้าอยู่ในทะเล
หนองน้ำแปลว่า
เอ้า
ทุก
อะไรกัน
เป็นเงือกน้ำกร่อยเหรอ
คน
หนองน้ำหนองน้ำแปลว่าอะไร
หนองน้ำก็เป็นบึงที่แบบอยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย ที่ออกสู่ทะเลไม่ได้ไม่แบบ
โอ้ยแม่
เธอหัวเราะแรงมาก
ที่มีพวกแบบว่าวัชพืชอะด้านึกออกไหม
หัวเราะแรงมาก
ที่แบบ
แม่
ที่มีพวกบัวบัว
อืม
เป็นหนูหนูนอยเลยนะเจอคอมเมนต์
บัวแล้วก็พวก
เขาบอกว่าฉันกวนน้อยเธอบอกเขาบอกเธอขำแรงมาก นาตาชา
ทำไมทุกคนต้องไลน์กับแม่
ได้อยู่ไหนได้อยู่ตรงนี้แหละฉันไม่ดูหรอก
แล้วเป็นคนเส้นตื้นมากเลยอ่ะ
เออ
วันนี้มีเวิร์กช็อปเขาบอกว่าหันมาแล้วห้ามยิ้มนะคะนี่หันมาปุ๊บยิ้มเลย
ให้ถึงห้าพันก่อนเดี๋ยวให้ดู ไม่ถึงห้าพันไม่ให้ดูหรอก มีคนซื้อสองคนเองคนดูไลฟ์เป็นร้อยซื้อของสองคน
โอ้โห ไม่ซื้อกันเลย
อืม ใช
เรา
จะ
่
เรา
ปิดไลฟ์แล้วนะไม่น่ารักเลยขอสัก
เรา เราไม่มีเราไม่มีสิทธิ์ขิงคนอื่นนะเรา
กี่บาทแล้ว
เออเขาบอกว่าเป็นเซลล์ขายขนมปังหรือแม่วันนี้
ไม่ใช่ นี่ทุกคนเอาไม่ได้เติมตังค์ใน wallet แล้วนะเตรียมเลย
เติมยังอ่ะเติมไงอ่ะ
กดตะกร้าก่อนค่ะอยากนู่นอยากเห็นอยากนั่น ถ้าด้ามาคนซื้อเยอะก็นั่งอยู่นี่ไงก็กดตะกร้าสิคะ
เออ
มาดิ
อยาก
พวก
เดี๋ยวไป
เห็นด้า
เธอกด
นั่งเดี๋ยวไปนั่งกับแม่
เอ็ม เอ็ม บอกว่ากดตะกร้าแล้วไปชำระเงินแล้วเข้ามาอยู่ได้เลย
ใช่
เออใช่
เดี๋ยวให้อแมนด้าเต้นเพลงอันนี้ให้ฟัง
นี่อะไร
ให้ดู
เออเต้นเพลงให้ดู เดี๋ยวดิ อยู่เซเว่นนะ
ไปเรียนมาเมื่อวาน
แต่เต้นแล้วเดี๋ยวไม่ได้หรอ พี่ แม่ตลกอ่ะ
ไม่ใช่แม่บอกว่าเต้นมั่วๆก็ได้คือแต่แม่เต้นไม่
คนจน สปอนเซอร์เหรอครับ
แม่เต้นไม่ตรงจังหวะให้แม่บอกว่าแม่เต้นมั่วๆก็ได้
ใช่ นี่แคปส่งไปในกลุ่ม ฟาร์มเฮาส์ที่เนี่ยมีแต่คนถามฟาร์มเฮาส์ฉันเนี่ยเห็นไหมสปอนเซอร์ขนมปังต้องเข้าแล้วพวกนี้ทุกคนไปซื้อนะครับฟาร์มเฮาส์แล้วก็ถ่ายรูป
โฮวีด้วยนะ
โควิดเท่านั้นสีเขียวแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็แท็กอแมนด้าไปนะคะทุกคน
เออ
แท็กฟาร์มเฮาส์ด้วยนะ
เออแท็กฟาร์มเฮาส์แท็กอแมนด้านะคะ
เราจะได้เห็น
เราจะได้เป็น
ใช่อแมนด้าจะเป็นพรีเซนเตอร์อีกสิบปี
ซื้อแล้วแล้ว
วันนี้ขนมเป็นดาราช่องเจ็ดใช่ค่ะ ก็คือลูกสาวแม่เป็นดาราทุกช่องนะคะอเมริกาช่องสามเอ่อทารีน่าช่องเจ็ด
แม่
วีนาช่อง เจ เค เอ็น
ไม่ไม่ใช่วีนาช่องสป๊อก อะไรนะ
เออ นะคะ ช่องวันเหรอ
ทุกช่องอ่ะ
สวัสดีทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยโธ่เดี๋ยวจะให้ดูอเมนด้า
เธอไหว้ก่อนสิ
ด้าเลิศจริงงานเด้งเวอร์รักด้า
เธอไหว้ก่อนเร็ว
อ่ะ
ขอขอเขาหน่อย ขอข้าวกินหน่อย
แล้วแม่เอ็มอยู่ช่องไหน
ไหว้ก่อน
แม่อยู่ในช่อง แคบๆคนเดียว
ช่องแคบมะละกาเหรอ
อืม อุ้ยหมุนกล้องผิดพอดีเลย อุ้ยนาง
ว่า
แม่เอ็มอยู่ช่องไหนอีนี่บอกว่าช่องคลอดวะ หัวเราะอีกแล้วทุกคน
เราแรงแล้ว
ทุกคนนางรายมากบอกอีจิมอยู่ไหนเนี่ยอีป้าบัวเนี่ย
อีจิไม่มา
ทำอะไรอยู่
อีจิมันไม่มาเนี่ย
มา
มันบอกว่ามาเคลียร์งานมาเคลียร์อะไร
งานอะไร แม่อยู่ช่องไอทีวี
เจ๋งโดดเลย
ด้าคำแรงอีกแล้วใช่ทุกคนคำแรงมาก คำเหมือนคนไม่เคยคำ
เอาจริงนะเคยไปแบบ การหัวเราะของหนูมันเป็นอะไรที่แก้ไม่ได้เลย เคยไปห้างกับเพื่อนอะแล้วหัวเราะดังมากแล้วรู้สึกว่าแบบ อายตัวเองจังวะ <laughs> มันทำอะไรก็ได้เสียงดังมาก
แม่มันต้องชิงช่างหรือจิ้งจ้างชิงช่างชอชิงนะคะ
จริง
ไปชิงช่าง น่าลองกินนะพี่ว่าชิงช่างพริกไทยดำอร่อยมาก
เออได้เออ
หนูชอบกินปลาชิงช้างทอดใส่กับข้าวต้มเปล่าแม่ชอบทำให้กินตอนเด็กๆใช่กินกับ
อืม อ๋อ เค็มๆนิดหน่อย แม่เอ็มหมูหองได้รับแล้วอร่อยมากขอบคุณนะคะ
นี่ไงหมอได้รับแล้วอร่อยมากนี่ไง คนการันตีเยอะมาก
ใช่เพราะฉะนั้นสั่งอีกเร็ว เร็ว สั่งถึงห้าพันเดี๋ยวให้ดูอแมนด้า ยอดไม่ขึ้นเลยว่ะ แล้วก็เรื่องต่อไปเรื่องด้าเรื่องอะไรคะ
สั่งก่อน
อยากรู้ป้าบอกก่อนซื้อก่อนอ๋อ
ลมเล่นไฟ ลมเล่นไฟออกก่อนใช่ไหม
ใช่เราไม่ใช่
แล้วก็
ว่าวันหลัง
วาวอนรักแล้วก็
เราติดตาม
รอติดตามอีกสามเรื่อง
ไม่ก็เวอร์
ว้าว แล้วก็เรื่องต่อไปรอติดตามนะคะ แต่มันตาลดานี่คนรู้จักเยอะมากเลยเนาะ
ไม่มีใครเรียกได้หรอว่าทุกคนเรียกคุณแพงอะ
แพงโอ้คุณแพงเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้มาเขาจะเรียกคนอื่น
อรุณรัศมีเรื่องนี้ก็จะเรียก ไม่เรียกคุณแล้วค่ะเรียกอีเลยทีนี้
เออยังเหรอ
อีเฟมเออ ร้าย
อุ้ยคุณเฟรมนี้ได้ผู้ชายกี่คน
ฮะ
ได้ลินคุณรู้พูดอะไรช่วยกี่คน คนเดียวเองเหรอ
รักเดียวใจเดียว
ไม่เลิศเลยอ่ะ
แค่อยากได้ก็เอา
ไม่เป็นไอดอลเลยอ่ะ น่ารู้รักช่องสามมากใช่ค่ะ
ด้าไม่ได้แม่เลยอ่ะ
ฮะเออไม่ได้
อืม
น่าจะเรียน
ได้สินี่ไงคนเดียวอยู่ไม่เห็นเหรอเนี่ย
นี่ไงหนูก็เรียนรู้มาจากแม่ไง
เออ พี่ดาพูดใต้หน่อย
แม่สอนนกคุต้าหน่อยมา
คุณแพงประสบความสำเร็จมาก
อืม
ใช่ค่ะเราติดตามนะคะ เราสนับสนุนด้วยนะคะ มีอีกไหมมีแบบอ๋อแต่ว่าพอละครจบมันก็ไม่ค่อยไม่มีไปโปรโมทแล้วใช่ไหม
อืมนะ
หรือว่ามีอีกไหม
ก็อี